วันนี้เป๊จะมาหามีน้องนะ เป๊ไปหามีน้องบ้าบัว เพราะว่ามีน้องบ้าบัวไม่สบาย นี่ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ยดูก่อน 6 โมงแล้วนะทุกคน นี่ เราจะขึ้นไปหามีน้อง วันนี้มีน้องไม่สบาย มีน้องปากเป็นแผลนะ มานอนโรงพยาบาล นี่คนนี้คนเล็กตอนนั้นอะตัวเท่านี้แล้ว ขวัญตาคนแรก ใช่ใช่ตอนนั้นน่ะที่เด็กที่วิ่งเล่น ส่วนคนนี้คนที่ท้องทีหลัง โอเคบ๊ายบายพี่ไป <laughs> โอเคค่ะ
ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing.
นี่ เนี่ยค่ะ เรากำลังขึ้นไปนะ ใช่ไหม ไปหามีน้องบ้าบัวกันค่ะ
ว่ามันลอยไปอ่ะ
ไปออกไปยืนใกล้ๆประตูลูก โอเคค่ะ ไป ไป เดินตรงไปเลย ยังไม่ถึงนะ ไปต้องข้ามไปทางนู้นก่อน นู่นเออข้ามไปเลย วิ่งไปเลย ไปใจใจไป โอเค เนี่ยค่ะทุกคน ไปหาน้องกันนะ ตอนนี้บรรยากาศก็เนี่ยค่ะทุกคนมืดแล้ว พี่ซื้อรอด้วย ขึ้นทางไหนนะ มีไหม โอเค เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหมคะ สบายเหรอ อือฮะ ดูสิ เราจะได้ขึ้นไปชั้นไหน ห้องไหนนะอันนี้เขาหยุดไปแล้วอนุไปห้องนู้น ไป นี่ห้องนี้ โอเค เราจะขึ้นไปที่ชั้น 9นี่เรากำลังขึ้นไปชั้น 9 นะคะ ไปหามีน้องบ้าบัวกัน
แม่กำลัง ครับแม่ แม่ครับ
9แล้ว โอเค รอออก โอเค ออกไป โอเค
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
ทางไหน ไปตรงไปเลย ฝั่งนู้น ไม่ใช่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ค่ะ ว้าว เราขึ้นมาอยู่ชั้น 9 ดูวิว
มันสูงไหม
สูงมากอะ มีน้องอยู่ห้องนี้ลูก กำลังร้องไห้เลย
เสียง
มีน้องร้องไห้เลย ไป
นี่
ไม่มาหามีน้อง
มีน้องจิกก้น
กำลังร้องไห้ โอ้ย นี่ เห็นไหมคะ แสงตอนกลางคืน